ไปแล้ว
แต่กี่หอดจะงงแล้วเผื่อมา เซ่มานำบ่จัก
สวัสดีบุญบุญมีบุญเพ่ง
สบายดีป่ะ
บุญลอย
สบายดีก็ลุกมาสบายดีเร็วๆ สบายดี สบายดีงาม
สวัสดีป้าลุง
เออ
ๆสบายดีปะลุง
สบายดีป้าลุง
นอนสบาย
ตัดภาพไปทางผู้ก่อนพี่น้องเลยเนาะกำลังให้ ผัวนางร้อยกับเสี่ยวเพิ่นไปแก่เสาเนาะ
กำลังเตรียมโต ใส่ถุงกระสันเสือกล้าม
อืม พูน เสี่ยวเพิ่นไปแก่เสาพี่น้องเลยโอ้ยขอโทษขออภัยเนาะ ไปแก่เสาอยู่พุ่นละบ้านนั้น <coughs> ผากล้วยบ่ ที่บ่าวลาวไปมอบข้าวสารให้เขาเจ้าหั่นแหละ เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปซื้อ เสามาเฮ็ดเฮือนอีกหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เงินที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนเข้ามาหั่นแหล้ว ที่เพิ่นศรัทธาเข้ามาหั่นแหละเนาะ ที่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามา ให้ซุเพิ่นไปก่อน เฮาสิไปอีกทางหนึ่ง แต่รถท้ายไปมันก็สิช้าแหน่จักหน่อย อื้อ อื้อ ตอนไปนี่คือสิเว้าบ่หลายหั้นใดดอกข้ามาพุ่นน่ะ เบิดจ้ะ โอ้น่ะ เหยียบเป็นเหยียบ ป้านี่ว่าที่ว่ามันไกลหักเหยียบบ่ได้เว้า ลูกไปอีก โอ้ย
เดี๋ยวน้ำกันก็ เดี๋ยวหักเดี๋ยวแป้งแล้วบ่ เอาอย่าให้กันนั่นได้ เพิ่นก็อยากเห็นกินเพิ่นก็อยากนำ เพิ่นเล่นเคยนั่งกินเพิ่นก็รีบไปเอา
อืม
มาดิสิหักให้มา
<coughs> นี่แหละสาวอ่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปซื้อ ให้ใหม่เนาะแล้วก็ตั้งจากสวยเรือยายคนนั้นนำเราก็บ่มีข้าวกินแล้วว่ะ ก้อยก็ซื้อมาต้นละแสนแล้วว่ะสิขายต่อทุน แต่แกขอน้ำเจ้าหกแสนเด้อเพิ่นน่ะ อันนี้คือเสาที่เฮาซื้อมาก่อนหน้านั้นเนาะ ต้นละห้าแสนอันนี้ ห้าแสนก็สิประมาณแปด ร้อยหรือเก้าร้อยบาทไทยพุ่นแหละพี่น้องไอ้ต้นหนึ่งอันนี้เนาะเป็นเสาไม้จิก <coughs> สี่ต้น เนาะสี่ต้น มันก็สิแก่นแน่อันนี้มันเสาใหม่เด้ อันนี้เสาเก่าเนาะของไอ้บุญเกิ่งเพิ่นอันนี้ มันเป็นตาดอก นี่เด้นี่ นี่เสา <coughs> ว่าสิปลุกให้เขาวางนี่พี่น้องเอ้ยเฮือนก็ดิ เอาให้เขาขึ้นมาตั้งนี่พี่เพราะว่าอยู่นี่มันต้องได้ปรับหน้าดินต้องได้ถมดินอีก ฝนตกลงในน้ำเต็มที่อยู่แถวนี้เนาะเป็นหนอง <coughs> มีควายมานอนอีกอยู่นี่ จะเป็นมงเป็น <laughs> เป็นบวกควายนะ กอกน้ำมันก็ บอกเพิ่นในเฮ็ดหลังคาเนี่ยเด้อว่าเฮ็ดคอกมุงไว้เนี่ยว่า มันจังห่มเวลาลูกเมีย อาบลูกเมียใส่มา
มันผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ว่ามันจุมันบ่เป็นอะไรมันก็ตื่นเลย
เนี่ยมันเจ็บท้องนี่มันยำใส่ปาก
นี่แหละ หยัดยังจะปัก
มึง
มันสุมันสีคาน มันสีคานหรือมันสีลุกหรือมันสีนั่งนี่ ถ้าเด็กน้อยมันสีนั่นนะ เห็นหงเนี่ยมันก็เจ็บท้อง
โด
คานก็เจ็บท้อง
โด
สิแลนก็เจ็บท้อง มันสุเด้ มันแล้วแต่เด็กน้อยเป็นบางคนบางคนก็บ่เป็น
โด
บางคนก็เป็น
มันคือนอนโยกขาเนี่ยนะบุญมี ฮะ มานอนตีนซี่ปางอ่างนั่นน่ะนะ บ่ นางบุญมี อืม อยากนอนบ่เนี่ย คือมาให้ลูกนอนหัวซักเอามอนมาให้ลูกมูนดีกว่า มันจังหัวมันบ่ดอย
คือเรือแล้ว หมอนได้อยู่เฮือนนี่แล้ว
หมอนอยู่เฮือนผู้
โด ขอบดามา
นอนแบบหัวซัดลึงทีเอา เห็นว่าผู้ใหญ่หานอนหัวสั่นเวลาลุกขึ้นมันยังมิ่งเลย เนาะบุญมี
อันนี้มันสิ้นแล้วแหละ
<coughs>
ขี่ขี่เย็บท้องมันก็ขี่แบบหนึ่งขี่สูมันก็ขี่แบบหนึ่ง มันเป็นเม็ดนะบ่
อันนี้มันเป็นเรื่องๆเนาะ มันเป็น
เรื่องๆเลยเป็นเม็ดบ่
เป็นเม็ด
อะไรเป็นเม็ดขี่สูบ่เป็นหยัง ถ้าแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเหลืองๆดิ ผู้เฒ่าเขาจะเขาสิหูอยู่ดอกถ้าเขาเบิ่งเขาก็หู เพราะเขามันเขาก็เคยเลี้ยงลูกมาอยู่ ถ้าขี่เจ็บท้องมันแบบหนึ่งใช่ไหม ขี่เจ็บท้องหัวมันเหม็น เป็นหน้าไหลจวกจวกมาเลยอันตรายแล้วหมอนะ ถ้าขีบไรนะ
ได้เหยีย
<laughs>
เฮ้ ไอ้ เฮ้ เศร้าเด้อบัดนี้เด้อ เห็นบ่คุณมี
เสียเงินเลยต้องเศร้าเลย
เออ แม่เจ้าแหงจมเบิดเงิน
จังจังหน่อย จังหน่อยบ่ได้เฮือนได้
เศร้าเด้อบัดนี้เด้อ
แม่ยังยันบ่ได้เฮือนอยู่ว่า
แม่ก็อย่ากินส้มหลายเด้อ
บ่ข้อยบ่ได้กิน
บ่ได้กินบ่
โดยยาเลย
มะขามน่ะ
ยาเลย
ส้มพวกอันนั้นเจ้าบ่ต้องกิน
<coughs> หรือบางที
กินก็กินเล็กน้อย
โดย
หรือบางทีมันก็สิสุคือว่าแหละมันบ่เกี่ยวกับว่าแม่กินนั่นกินนี่ดอก
มันสุกแล้วมันเป็นหมูแบบนั้นนะ มันเป็นชิมกหมู ก็อย่าง เดี๋ยวเอา เอาเยอะละเยอะเอากระโ
อืม
อิหยังงานกัดนะหัวลูกนะดำๆในงอนมันเนาะ
ไม่ใช่
เด้แม่นมัดมาบ่ฮะ ในมือนั่นอิหยังเออเอาไป <coughs> จะน้อยเฮาก็สิตามผัวเพิ่นไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สิไปจ่ายเงินเขา หวังว่ายายน่ะสิบ่คืนคำเด้ ไปปัจจุบันคอยบ่ขายแล้วหรือว่าสิขายแป้งก็หันอีกแล้วเอาอีกแล้ว
พอแห้งแล้วเนาะ หรือว่าขายไปแล้วมันบ่แห้งอีก
ว่าขายไปแล้ว
งานเข้าอีก
จากที่เว้ากันไว้ว่า <coughs> ห้าแสนแล้วว่ะ บัตรขายนะก็สิขอนำอีกแล้วว่ะแสนหนึ่งเป็นหกแสน พวกนี้บ่ได้ถือเสือกไปนำบ่เนาะ
จักดิ ถือแล้วว่าบอก
บ่ถือก็จะเอาหยังมัดเนาะ
ตีกันรอตี ตีกันตีกัน
ใครอยู่เพิ่นหากันง่ายอยู่สองคนนะ
เสี่ยวกันยังวะ นางว่าเสี่ยวหักเสี่ยวแพง
อืม เสี่ยวกันนะคือบ่ได้ไปเป็นทหารนำกันเนาะ
แล้วแต่ผู้ถึกเลือกเลย
บ่ได้ไปเป็นทหารบ้านนำกัน อันนี้คือทหารบ้านเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นทหาร บ่แม่นทหารเมืองทหารแขวง
ทหารในหมู่บ้าน เวลามีเมียมีงานแบบเขาจะย่างหมู่บ้านแบบนี้
ตีนก็ไป
ทหารกองร้อนมันเนาะ
ทหารบ่มีเงินเดือนดอกไอ้เกิงนะ เป็นหยังอีกเลย
เอียง
อื้ออีกแล้วบ่
บ่ นี่มันก็ใหญ่เลยนั่นนั่นนั่น
มันอยากจับนั่นจับนี่เด้
ปัวตา
เพื่อน
เปื่อนมา
อืม มันถ่ายซะบ่หรือมันเป็นอย่างเดียวนี่
บ่ได้ถ่าย
ไม่ใช่มันคานไปเด้
เออ
จะบ่เห็นติคานออกนอกนั่นแต่เป็นยมเอาขี้ดิน
ยาก อยากจับ แต่นั่งเว่าหยังอีกบ่าวจอย
ไปนั่นนะ ก็ก็
<coughs> บุญมี บุญเพ่ง เออสิถามบุญเพ่งเนาะไปเอิ้นชื่อบุญบุญเพ่งยังได้เฮือนใหม่อยู่บ่
โดย
แม่นบ่
อยากได้
หลังนี่บ่เฮาบ่ซะบุญเพ่ง
อ้าว
หึ เอาสำนี่พ่อบ่บุญเพ่ง บ่ เออ จะอยากได้สำใดซะ
ง่ายว่ะ
ใหญ่สำใดสำนี่พ่อบ่นี่สำเล่านี่พ่อบ่
โอ้ย
เอ้ย
น้อยๆแต่น่ะนะลูก
อยู่ผู้เดียวเจ้าแลกกันสำเล่านี่ก็เดียว
อย่าเฮ็ดหน้าลูก น่ะ น่ะ
<coughs> หาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิไปต่อกันอยู่พุ่นเด้อ สิไปต่อบอลในเกิ่ง
พอแล้วข่อยสิจบเลยข่อย
ไปต่อบอลในเกิ่งเพิ่นเอาเสาขึ้นรถพุ่นแหล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้นางร้อยแล้วก็ ลูกๆนำเด้อเนาะครอบครัวนำแหละให้เขา
ครอบครัว อยู่ดีมีแห้ง
เอ่อ อยู่ดีมีแห้งกับแม่ล่ะให้เขามีผู้รักผู้ใหญ่เมตตาเขาได้เฮือนหลังใหม่
ไวๆเนาะ
ไว้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะให้มีผู้ใหญ่เมตตายื่นไม้ยื่นมือเข้ามาซอยเฮ็ดเฮือน หลังใหม่ที่มัน หนาแน่นแน่นหูแน่นตาอะไรกันมันอยู่กว้างขวางกว่านี้เนาะให้มันมั่นแก่นกว่านี้หั้นนะ อันนี้บ่แม่นเฮือนดอกเอิ้นตู้พี่น้องก็มาอยู่ชั่วคราวซื่อๆเด้อ
ตูบ เห็นอยู่ก่อนเพราะว่าเฮายังบ่มีเฮือน
เนาะ อ่ะสบายดีนางลอย
สวัสดี
โดยโดยบ่าวลาวสิไปจ่ายค่าเสาอะไรเด้อบาทนี่
โดย
สบายดีนะมันเพ็ญ
สวัสดีอ่ะ
สบายดีป้าลุง
สวัสดี
ฮู้ที่บ้านป่ากล้วยไปทางใด นางลอยฮู้อยู่บ่บ้านป่ากล้วยไปทางใด
บ้านพ่อกล้วย
ทางใดบ้านป่ากล้วย บ่ฮู้ กะลางวัดเด้ซะ เออ ป่ากล้วยกับลางวัดก็อยู่บ่ไกลกันดอกต่อกันนั่นแหละ
ก็คือบ่ฮู้ที่ว่าต่อกัน
เข้ามาแหละพี่น้องเอ้ย
ตักสบาย
สบายดีพี่น้องสบายดี มาต่อเนาะเฮามาต่อเพราะว่า สิพาเพิ่นมาเผาเด้ นี่ก็บ้านเก่าไอ้เกิงแล้ววะแถวนี้เนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ไอ้เกิง บ้านเก่าเจ้าบ่แถวนี้ แม่นยากอะดะ โอ้ ตามใครอันนี้ ฮะ สาวบุญเป็นอย่างไรว่าอย่างไรอันนี้ <laughs> อ่าสบายดี เออ แม่น
เดี๋ยวยายในตากันช่วยกัน ก่อนช่วยไม่ตากันช่วยกัน ในตากันช่วยใคร
จับไก่มาขายบ่นะ ไอ้เกิงเขาจักเบิดที่แถวๆนี่เนาะ
จักเบิดบอก
อ่า
ใส่เสื้อหนัง
จักกันเบิดที่
เว้ยนังนะผม
ตามกันว่า เอามาลังเลยเนาะ
ฮะ
เอามาลังเลยเนาะ
เอารถก็จะมาได้
ว่าได้ก็จะเบิดหลัง เอาแต่เสาก็พอแล้ว
ก็มอเรือเลยนายกว่า ทำอะไรนี่ก็มอเรือนายเนาะ
บอกเด้อว่ามาฮอดแล้วเปลี่ยนใจบอกพายเลย โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยสิมาซื้อเสา พูดละพูดบอดเสี่ยวเจ้าไปพูดละ
เรานี่จะได้ เยอะจังเอง
อันนี้ มันก็ว่าได้
Boleh ni kau kamu kamu biar jadi nai kau. เฮ้ย kamu ได้มาไกลเราไปแล้ว
ว้าวลายก็ว้าวลายนี่นี่สงสัย
อืม
พากันจัดมานะสองเสี่ยวกันนี่
อืม
หาหนามาก่อน ไอ้กึ่ง
เดี๋ยวเอาใหม่คือกัน
สบายดีก่อนสบายดีเอ
อ่าสบายดีสบายดีอ่าสบายดี
เออสบายดี
อ ใช้แลนใช้แลน
เจ้าของใหม่
เจ้าของไม่นะ
เจ้าของ
ผัวเราบ่เมียเจ้าไปใช้ซะ เนาะว่าน้ำผัวก็ได้เนาะ
แม่เบิดหาน่ะบ่
แม่นเบิดนั่นแหละ
แม่นเบิดนั่นแหละขึ้นโลด
ใช้สุดเจ้าคือบ่ถือเสือกถือหยังมาเฮ็ดแนวใด
อืม
บ่มีเลยเสือกก็ได้
เลยไปเอา
รู้ว่าบ่มีเนาะสิเจ้าเฮ็ดอะไรบาด
มา
แนวใดไอ้กึ่ง บ่ซ้ำนี่แหละ ซ้ำนี่พอดีเด้อ
ว่าเศร้าอยู่พุ่นพันยาวกว่า
อันยาวเขาก็ตัดลง
แม่นควา
ยาวเขาก็ตัด
เขาจะได้เขาจะได้ตัวสูงๆแน่
คอยบ่ให้เฮ็ดสูงคอยบ่ให้เฮ็ดสูง
เขาจะได้สูง
เมียก็บ่ให้สูงเด้ มาแม่เจ้าของน่ะ เอาเจ็บแอว
ยังได้ ยามกลางคืนเด้คือหันใส่เขาปับปับอยู่ เยอะมีเด้อเชือกเด้อ
เอาเอาจับอันนี้ให้หน่อย
มาพี่มาพี่
สิยกซอยเขาเจ้านี่มี มีแต่ภูเขา
ดีเลยนะกระกกในในลืมเปลือเลย
ซอยกัน
ทำนี่แล้ว
เอ้ยได้กว่านี้ก็แพงกว่าฮัดเนาะ
แม่น
ทำนี่ซื้อแล้วซื้อ
ซื้อ เอาทำราคามันนี่
จับจับจับ
คือนักแท้ยกอยู่อันนี้
ค่อยบ่ได้นักได้ขนาดเมีย
อะไร
ค่อยยังบ่ได้นัก
เอ้ย
อาจจะได้เล่นมากคือนกเจ้า หามาได้เลย เชิดเชิดเชิด
ตอนคิดว่าสิตัดนี่เป็นละหัวเลยนี่
เฮ็ดเป็นละหัวแหละ
เออ ใครลูกจะมาซื้อไว้
เอาคือว่าสิเฮ็ดเฮือน
เอายา
เจ้าตา
เอาปูนมัน
เป็นเป็น
อ่ะ
เป็น
เอา เอาโอ้ยโอ้ยทับ
นะ
ยืนเบิ่งแม่ผู้นั้นเถอะเออ
โอ้ยมันสิหาบได้บ่ใหม่มากิ่งมาแต่พุ่นเนาะ
เอ้า
เกิงเรา กำลังเราเรือเฟื่ออยู่แล้ว
ตันดอกติ
ร้านเกิ่งนี่ กำลังเรือเฟื่ออยู่แล้ว
เอา
เอาเลยอยู่ไว้ห้อง
ระวังมันนั่นทับตีนเสี่ยวเด้อ
เฮ้ย
หยุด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 
ไล่ใส่มาหน่อยดิ
โตก็ไปหายืมที
พอว่าอยู่ซุมเจ้าบ่ได้เอา
เสือกมาบ่
เสื่องมาบ่วะ
บ่อย่ามายกมือข่อย
พี่พี่พี่เดี๋ยวเบิ่งกล้อง
ข่อยถ่ายบ่ได้ ข่อยถ่ายบ่ได้
แล้วไปช่องดอก
<laughs>
โอ้
เออมื้อเช้าก็มาส่งได้เช้าเนาะ
เออมื้ออื่นเช้าเขาก็มาช่อง
บ่เดี๋ยวข่อยสิมาอยู่ดอกเอาไปโลด เดี๋ยวข่อยสิมาอยู่
ตอนฮอนปะเตา ช่องกว้างบ่
เดี๋ยวสิไปเอาเงินไปลาวก่อน
ข้าก็รู้จัก
บ่อะไรอย่าห่างเด้อะ
ให้กึ่งน้ำมันนำ
คนเฒ่าได้เมียน้อยนะนะ
ฮะ
รู้จักไปเบิดเลยเรา เราเป็นอัน
บ้านเพิ่นนะบ้านเก่าแล้วนะ
แม่ใช่บ่เออบ้านเก่าคนอยู่นี่บ่ แม่ใช่บ่บ้านเก่าจะอยู่นี่บ่
บ่แล้ว
อ้าวก็เรียกบ้านเก่าจะอยู่นี่
นี่มันเป็นบ้านเก่านี่เฮาไปลิ้นหมู่คู่เรื่องเคยกัน
บ่แม่นบ่ โอ้ นั่นนั่นบ่
โดย
สิได้จ่ายค่าเสาพี่น้องไอ้บัด เนาะ
เอาเกิ่งเอาไปให้เรา เงินไปให้อ้ายนะ
ให้ห้าแสนเหรอวะ
หกแสนหาจะก็ไปต่อกับเราจะไปต่อกับเราโลด
ห้าแสนก็ได้ ห้าแสนเนาะ เห็นว่าโอ้ยไม้มันบ่งามนะ
เรา เราเมียเรา
ไปว่าห้าแสนว่า
เมีย
จังได๋บ่จักกับเมียบ่จะเว้ากันได้จักกับเมีย ห้าแสนบ่หรือว่าเท่าไหร่ฮะ
เมียเราว่า เมียเราขอน้ำหกแสน
แน่
บ่มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำซุมเจ้าอึดข้าวซะบ่
เออเอาเออ
อ่าก็ให้หกแสนนั่นแหละ
เออเอาขอบใจขอบใจ
ต่างซอยกันถ้าว่าอึดข้าวอึดน้ำกินอันนี้ก็ดี
อืม
เนาะไอ้เกิ่งเนาะ
โดย
อ่า
ไม่ใช่เชือกหันยืมเลย
มีนะเสือกงัว
บ่มีบ่เสือกงัวเสือกแบะหยังก็บ่มีบ่
เสือกงัวน่ะบ่เสือกงัวน่ะ
คันมีก็ยืม
น้ำยังน้ำกินเหรอเออน้ำบ่ทัน
น้ำยังมาทัน กินต้องกินมันลงท้องหมดแล้ว
นี่ไงพี่น้องไอ้เสา มีเกิง เสา
ห้าเสา ไม้จิกกับไม้แดงนะ
ไม่จิกเนาะ
เฮาว่าเอาซ้ำนี้เฮือนน่ะบ่ต้องเอาสูงเท่าใด
อืม
เนาะว่าจ้อย
โดย
ซ้ำนี้ก็พอแหละเพิ่นว่ามันสั่นเปล่าวะ
ของเสากลาง
มาทางใดก็นี่นะ
ย่างไปเรื่อยๆหามันยากกินน้ำย่างไปเรื่อยๆเด้อ
น้ำยังทันได้กินเราอะ นี่แหละเพื่อนที่ว่า ขายใหม่ให้ขายเตาให้
เป็นได้
เจ้าจับเอาโลดแล้วเจ้า
มีเส้นหนึ่งก็ยังไข่นี่เนาะ
บ่มีชื่อน้ำอยู่นะ
เจ้าจับเอาบ่ได้บ่
โอ้ยจับก็จับไปทางนี้แล้ว
หาคอแล้ว
สบายดี
ทางนั้น
บ้านเจ้าอยู่หรอ
สบายดีสบายดี
เนาะ
สบายดี
<laughs> ต้องยกขาน้ำอีกแล้วสบายดี
กอกมาแล้วบ่ กอกมาแล้ว ยังบ่
เติมเลยน้ำมันรถนะ
เติมได้สามลิตร ลิตรนึงสามเจ็ดพัน
เออ
ไปเติมไปใส่นะ
แม่นแล้ว เพราะว่าชื่อแบบนี้ <laughs> ดีแล้ว
ทางทางบ้านในบ้านเฮากับลิตรนึงเติมพี่น้ำบ้านใหญ่ในสองลิตร
ลิตรสามเจ็ด หกสิบ
มีแนวแพงๆ
ลิตรหนึ่งสเจ็ดเดียว
สามเจ็ด สามเจ็ดให้เงินเพิ่นมาแสนหนึ่ง แปดสิบปลาย
ได้กินแบบสี่พูละปังเฮานะ
เป๊ปซี่อะนะบ่
บ่แล้วแป๊บซี่เฮาอีหลีนี่แหละ
เบ็ดแปดสิบ
แบบที่อีหลีเด้
เดี๋ยว
โอเค
ใช่เอาเลยจุดที่โค้ยเราก็ปะพญา
เอาใส่ตะแกรงก็เนาะ
ได้บ่เสือกนะ
เออตรีไปเดี๋ยวกูละตรีตรี
เรื่องกูละเลย
ดังมาสักสำหรับ
จากเราอันทักทายกัน
เออเดี๋ยวจะเอาเสือกงัวตัวนี้ให้บาดนี้
เออนั่นละบ่
สิแก้งัวแล้วติ
ว่ามาทางนึงไทยแน่ทางนี้
แก้งัวมาให้รถบาทหนึ่ง
บ่
แก้รักซื่อๆติ
แกเสือกหัว
แก้เชือกงัวซื่อๆนี่บอกแก้งัวให้นะ
เดี๋ยว มื้ออื่นหรือมื้อใดข่อยจะมาคืนดอก
มื่นมื่น จะมามาบ่มื่น
ไปไปมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อก็ได้ข่อยเอามาคืนดอกข่อยสิเข้ามาอยู่ดอก
ผมเป็นยาคนเขาเอง
คือมาได้ก็ได้เนาะคนเราเอง ว่าไปน้ำเหล้าอีกแหละ
คนเจอคน โมมาเป็นยังไงเขานั่งจับเป็นยัง
นั่งไปก็ได้นะ โอ้ยมันปลาเล่านะ เออมันปลาเล่าแล้วมันยากได้
มันปลาเราดิ
เออ
แบบได้มันปลาเรานะ
มันปลาเล่าแล้วมันเห็ดระดงเล็ง
มัน โอ้
ยันแต่มันจริงนะ
มันกิ่งไปกิ่งมา กระลงกระเลง
กระเด้ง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 เอาซึ่งว่า
มันยังของมันตะเรา
เดี๋ยวเมียละมาไอ้
ไป
ยกโป้ดู
เป็นยัง
ยกโป้ขึ้นนี่ ว้าย
เฮ้ย ไปเบิ่งแล้วจูงรถกัน เป็นอะไรคือจูงรถน่ะ
เมื่อยขี่แล้วล่ะวะ
รถยังใหม่ๆอยู่คือยังสอ
น้ำมันเบิด ฮะ
เมื่อยขี่แล้ว
ตัวสาวบ่
อันนี้
เออชาวคนนะ อ๋อ
ผมน้ำใจ ว่ามันไม่แล่ไม่ใช่อาการเนอะเฮ้ย เอาเรื่องมาหน่อย
พักแล้วบ่นี่นะ
ว่าแล้วมาครั้งนี้ครั้ง
เจ้าเลยเล็กขึ้นนั่ง
เออคอยขึ้นนั่งนะครั้ง
ยังว่าเข้ามาแต่เข้าเข้านะว่าเล่นบ่
ห้วย มันโดเกกโดเกก ไปเบิด
ทีลงไปเก็บก็ได้อยู่นะข้างทางเนาะ
โอเคโอเคพี่น้องเนาะสิได้จบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนเนาะ
ไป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 จะได้ทำนะฮะไป
มันมันยาวแหละเนาะตั้งแต่
ยันข้ามเนาะ
อยู่เฮือนนางร้อยพุ่นเนาะ
ปล่อยไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตีนรถคนก็ดี
ไปไปพากันเมื่อ
เออขอบใจขอบใจ
พากันเมื่อพากันเมื่อ
มาคนหนึ่งติดคนหนึ่งขับแนวนั้นได้มาเฮา
ก่อนสิเมื่อนะจะพามานี่ก่อนขอบใจผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนี่ซื้อเสานี่จังเมื่อ
อ้าว
แม่นควม
อ่าจังไป เอา
อ่ะ
ขอบใจขอบมกขอบใจขอบบุญ
เอา
อ่าให้เป็นอยู่ดีไม่แห้งความจิบอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี้โทษโทษอย่าไปม่านผ่านให้อย่าไปเบียดอายุมันควันยืนเด้อมันยืนมันยืนบ่าวเล่ากับมันยืนมันยืนเด้อบ่าวจอยก็เด้
ขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ โดยโดย โดยโดย โดย
โดยโดย
ให้ถึกเลขหกโต
อืม
หกตลอด
ไป
สามตัวนี้หายไป
โชค โชคดีโชคดีครับคอยไปคอยมาบัด
โดย
เอาเล่งก่อนนะเหรอ
จ่ายเลยเด้อเงินน่ะเด้อเอาให้เลยเด้อ
อย่าบอกแม่จะนำมาปลูก
เงินค่าเสาหาเด้อ เอา ให้หกแสนเด้อให้น้ำผัวกันเลยเด้อ
ไม่จะเอาจะผิดกันเด้อ นั่นนะหันว่าวแล้วรถทองบ่อยากติดลูก
ว่าไร
น้ำมันก็เติมมาพอแห้งเลยเด้
มันเบิดดอก
อ่า
น้ำมันคือเนี่ยเราเรียก
ห่วยนั่งเจ้าก็ไปรถตะสะเบินให้รถก็บ่ได้เอา
เอา
รถไป
คอยคอย อย่าออกโตแห้งเลยเด้
มาเด้อเฮียเด้อ เมื่อปลาเด้อวันนี้เด้อ
บ้านเขาเจ้าเนาะ ไปไปแล้วป่านนี้บนเกิง โอเคเดี๋ยวพี่น้องเด้อก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนางร้อยและการบุญเกิงนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สุดท้ายก็บ่าวลาวพาเพลินเนาะขออวยพรให้เนาะ เอฟ ซี และผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแรงเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนมาร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วเด้อสำบายดีสำบายดี